กติกาแบดมินตันประเภทเดี่ยวและคู่ นำเสนอครูโยธิน ฉายแสง จัดทำโดย นางสาวจิรภิญญา เจนจิต เลขที่ ยี่สิบ นางสาวพราวฝัน อุทา เลขที่ ยี่สิบเอ็ด นางสาวอินทิรา ทูลตา เลขที่ ยี่สิบสอง นางสาวสุกัญญา จันทนา เลขที่ ยี่สิบแปด นางสาวกุลธิดา เหมือนตา เลขที่ สามสิบหก นางสาวพิรดา มูลสาร เลขที่ สี่สิบเอ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสิบ กติกาการแข่งขันประเภทเดี่ยว หนึ่ง เส้นสนามประเภทเดี่ยว
เส้นที่หนึ่ง เส้นเขตหลังและเป็นเส้นหลังของการส่งลูกประเภทเดี่ยว สอง เส้นเขตข้างสำหรับเล่นเดี่ยว เส้นที่สาม เส้นส่งลูกสั้น เส้นที่สี่ เส้นแบ่งแดนสำหรับการส่งลูก สนามส่งลูกด้านขวา สนามส่งลูกด้านซ้าย เริ่มการแข่งขัน ทีม เอ และทีม บี เริ่มทำการเสี่ยง ทีม เอ ชนะการเสี่ยงเป็นฝ่ายเลือกรับ ทีม บี เป็นฝ่ายส่งลูกก่อน การแข่งขันระหว่าง เอ ด้านขวามือกรรมการ บี ด้านซ้ายมือกรรมการ ทีม บี จะเป็นฝ่ายส่งลูกก่อน ศูนย์เท่าส่งได้ ได้แต้ม หนึ่ง ศูนย์ ได้แต้ม สอง ศูนย์ ได้แต้ม สาม ศูนย์ ได้แต้ม สี่ ศูนย์ ส่งลูกเสีย ได้แต้ม ห้า หนึ่ง ได้แต้ม หก หนึ่ง เปลี่ยนส่ง สอง หก ได้แต้ม สิบเอ็ด สาม เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้แต้ม สิบเอ็ด คะแนน กรรมการจะให้เวลาพัก เก้าสิบ วินาที เมื่อกรรมการประกาศเหลือเวลาอีก ยี่สิบ วินาทีสุดท้าย ผู้ฝึกสอนเข้าประจำที่ นักกีฬาเตรียมพร้อมเข้าสู่สนาม ได้แต้ม สิบเอ็ด สาม ส่งได้ ได้แต้ม สิบสอง สาม ได้แต้ม ยี่สิบ ห้า อีกหนึ่งแต้ม เกม ได้แต้ม ยี่สิบเอ็ด ห้า เกม ผลการแข่งขัน บี เป็นฝ่ายชนะ เอ ไปด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด ต่อ ห้า ก่อนเริ่มแข่งขันในเกมที่สอง นักกีฬามีเวลาพัก หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ผู้ชนะในเกมที่หนึ่งจะเป็นผู้ส่งลูกในเกมที่สอง กติกาการแข่งขันประเภทคู่ เส้นสนามประเภทคู่ เส้นที่หนึ่ง เส้นเขตหลัง เส้นที่สอง เส้นเขตข้างสำหรับเล่นคู่ เส้นที่สาม เส้นส่งลูกสั้น เส้นที่สี่ เส้นหลังของการส่งลูกยาว ก่อนเริ่มการแข่งขัน
ก่อนเริ่มการแข่งขันจะมีการเสี่ยงเกิดขึ้น เอคู่กับบีชนะการเสี่ยงเลือกรับ ซีคู่กับดีแพ้การเสี่ยงจะได้เป็นคู่ส่งลูกก่อน การแข่งขันระหว่างเอคู่กับบีด้านขวามือกรรมการ การแข่งขันระหว่างซีคู่กับดีด้านซ้ายมือกรรมการ ซีเป็นฝ่ายส่งลูกก่อน ศูนย์เท่า ส่งได้ ได้แต้ม หนึ่ง ศูนย์
ได้แต้ม สอง ศูนย์ ได้แต้ม สาม ศูนย์ ได้แต้ม สี่ ศูนย์ ได้แต้ม สี่ หนึ่ง ได้แต้ม ห้า หนึ่ง ได้แต้ม สิบเอ็ด สาม เมื่อเล่นครบ สิบเอ็ด แต้ม กรรมการจะประกาศว่าพัก เก้าสิบ วินาที เมื่อกรรมการประกาศว่าเหลือเวลาพักอีก ยี่สิบ วินาที ผู้ฝึกซ้อมกลับเข้าสู่ประจำที่ นักกีฬาเตรียมตัวเข้าสู่สนาม
แต้ม สิบเอ็ด สาม ส่งได้ ได้แต้ม สิบสอง สาม
ได้แต้ม ยี่สิบ ห้า อีกหนึ่งแต้ม เกม ได้แต้ม ยี่สิบเอ็ด ห้า เกม ผลการแข่งขัน ซี คู่กับ ดี เป็นฝ่ายชนะ เอ คู่กับ บี ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด ต่อ ห้า